お嬢様の
さらばのドドーン。
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาไกด์แนะนำ Abyss ใหม่นะฮะ ประจำ แพทช์ สามจุดหนึ่ง กันเลย ก่อนนะปัจจุบันฮะ Abyss ได้ทำการรีรูปแบบใหม่กันแล้วเนาะ โดยจะเปลี่ยนกันที่ชั้นที่ สิบเอ็ด แล้วก็ชั้นที่ สิบสอง ฮะ ส่วนชั้น เก้า แล้วก็ชั้น สิบ เนี่ยยังคงเป็นแบบเดิมอยู่เนาะ ในคลิปนี้ฮะ เราจะมาแนะนำกันทั้งหมดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็น Abyss นะฮะ มีการเปลี่ยน buff เป็นอะไรบ้าง buff แต่ละห้อง buff แต่ละชั้นฮะ แล้วก็รวมไปถึง Abyss เนี่ยมีการเพิ่ม monster ตัวละครใหม่ๆด้วยเข้าไปใน Abyss ในครั้งนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาแนะนำกันฮะว่าแต่ละชั้นเนี่ยมี buff อะไร มีเทคนิคอะไรในการเก็บดาวฮะ แล้วก็ใช้ตัวละครตัวไหนสู้กับ monster ได้ดีที่สุดฮะ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำกันนั่นเองเนาะ ก็เพื่อไม่การเสียเวลาฮะ ผมจะพาเข้าไปดูกันที่หน้า Abyss ชั้นที่ สิบเอ็ด กันเลยดีกว่านะฮะ ก็สำหรับก่อนที่เราจะไปดู Abyss ชั้นที่ สิบเอ็ด ฮะ เราจะมาดูกันที่พรแห่งจันทราฮะ หรือว่า buff ประจำ Abyss ในครั้งนี้กันก่อนฮะ สำหรับ buff ฮะ ก็จะเป็นหลังจากตัวละครทำให้เกิดปฏิกิริยาการงอกเงยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Hyperbloom หรือว่าเบ่งบานก็ตามฮะ ตัวละครทั้งหมดในทีมจะได้รับค่าชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น สี่สิบ หน่วยฮะ เป็นเวลา สิบ วินาที โดยที่ทุก ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีฮะ เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุด หนึ่ง ครั้งฮะ แล้วก็เก็บ stack ได้สูงสุด ห้า ขั้นด้วยกันฮะ แล้วก็เวลาแต่ละขั้นเนี่ยจะคิดแยกกันด้วย อันนี้ก็จะเป็น buff ที่อวยตัวละครธาตุไม้ผสมกับน้ำฮะ เป็นเม็ดมะเฟือง แล้วก็เอาไฟมาปิด เอา Hyperbloom มาปิดอย่างเช่นไฟฟ้าฮะ เรียกได้ว่าใครเล่น combo นี้ผมบอกเลยว่าแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างแน่นอนเนาะ อันนี้ก็เป็น buff Abyss ในครั้งนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับต่อมานะฮะ เราจะมาดูกันที่ Abyss ชั้นที่ สิบเอ็ด ฮะ Abyss ชั้นนี้เนี่ยจะมี buff ที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลย โดยจะ buff เป็นทางด้านของโบนัสไฟฟ้าถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เรามาดูกันที่ห้องแรกฮะ ห้องแรกเนี่ยจะเป็นการกันป้อมฮะ เลือดป้อมเนี่ยต้องเหลือมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โดยครึ่งบนฮะจะเจอกับแก๊งเห็ดที่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ครึ่งล่างเนี่ยเป็น monster ตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ ไอ้เจ้ารูนตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างป่วนมากๆนะฮะ แล้วก็ห้องที่สองเนี่ยเป็นการกำจัด monster ฮะ monster ที่เจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าเดิมฮะ เป็นแก๊งฟาทุยข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะฮะ ส่วนห้องที่สามก็ยังคงเป็นการกำจัด monster เหมือนกัน โดยตรงนี้เนี่ยต้องเหลือเวลามากกว่า สี่ร้อยยี่สิบ วินาทีนะฮะ ก็เราเจอไปทางของแก๊งคน แก๊งซามูไรฮะ ด้านล่างเราเจอเป็นเจ้าไก่ฮะ เจ้าไก่ mechanic การสู้ก็เหมือนเดิมเลย เปลี่ยนจากห้องสุดท้ายของ สิบสอง เนี่ยมาอยู่กันที่ห้อง สิบเอ็ด ครึ่งล่างแทนนะฮะ จากภาพนะฮะในห้องแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นทางด้านของซูโคสเบนเนตเซียงหลิง แล้วก็เป็นนายน้อยนะฮะทางด้านตรงนี้เนี่ยผมจะพยายามใช้ตัวละครสี่ดาวเนาะเพราะคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีกันเกือบทุกคนฮะตรงนี้ก็ค่อนข้างง่ายเลยเมื่อเปิดแล้วนะฮะเจ้าแก๊งเห็ดก็จะออกมาค่อนข้างเยอะฮะผมก็เอาซูโคสฮะปาใส่ป้อมตรงกลางเพื่อรวบฮะทางด้านตรงนี้ใครมีตัวรวบเนี่ยจะค่อนข้างเล่นง่ายและก็สบายมากแต่ถ้าเกิดใครไม่มีตัวรวบเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ monster ค่อนข้างบางแล้วก็ damage เนี่ยเราใช้ไม่เยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆฮะใช้ตัวรวบก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ แล้วก็ใช้ตัวละคร damage ธาตุใดๆอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะฮะ ในส่วนต่อมานะฮะที่ห้องล่างเนี่ยผมจะใช้เป็นทางด้านของนักเดินทางหลักธาตุไม้นะฮะเป็นฟิตเป็นเปยโตแล้วก็เป็นซายุเนาะผมเน้นตัวละครไฟฟ้าฮะเพราะว่าชั้นนี้จะบวกไฟฟ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะฮะด้านล่างฮะเราเจอแก๊ง monster ตัวใหม่อยู่สี่ตัวฮะจะเป็นคนแล้วก็ทางด้านของลูนการ์ดตรงนี้ฮะคนเนี่ยไม่เท่าไหร่ฮะลูนการ์ดเนี่ยเพื่อนๆน่าเจอปัญหาและก็คือบางทีมันหายตัวแล้วเพื่อนๆเนี่ยหาตัวมันไม่เจอสักทีฮะค่อนข้างเสียเวลามันตีป้อมฟงป้อมฟรีบ้างอะไรบ้างฮะผมมีวิธีแก้ฮะให้เพื่อนเนี่ยใช้ตัวละครธาตุไฟฟ้ากับธาตุไม้นะฮะถ้าเกิดเจ้า monster ตัวนี้ฮะหายตัวและโดนธาตุไฟฟ้ากับธาตุไม้เข้าไปเป็น combo ปลุกเร้านะฮะมันจะระเบิดตัวเองแล้วก็นอน stun แบบนี้ตามที่เพื่อนได้เห็นเลยฮะก็คือเป็นการ stun นั่นแหละมันก็จะหลุดจากการหายตัวฮะแล้วก็นอนอยู่ที่พื้นอันนี้คือ easy มากหลังจากนั้นฮะเพื่อนๆก็ตีไปเรื่อยข้ามไปให้หมดเลยอันนี้ก็ถือว่าจบแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับต่อมานะฮะจะเป็นชั้นที่สิบเอ็ดห้องที่สองกันฮะชั้นนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายฮะเราเจอกับเจ้าฟาทุยแล้วก็เจ้าคนจากเมืองซูมิรุนะฮะตรงนี้ผมพยายามให้โฟกัสไปที่เจ้าตัวปืนเนาะเจ้าตัวปืนเนี่ยมันจะพยายามถอยหลังถอยหลังถอยหลังไปเรื่อยฮะให้เน้นค่าที่ตัวละครตัวนี้ก่อนฮะส่วนเจ๊อีกสองคนเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหาเราเองเพราะฉะนั้นคือเราไม่ต้องทำอะไรฮะพยายามตีไปที่ตัวปืนเจ๊ก็จะวิ่งเข้ามาให้เราทำ damage เองนะฮะตรงนี้ก็มาฆ่า wave แรกเสร็จที่สามตัวนะฮะ wave ต่อไปที่เหลือเนี่ยมันจะโผล่มาค่อนข้างเยอะเลยฮะก็จะมีตัวปืนสองฝั่งผมให้เพื่อนเลือกฮะจะไปฝั่งซ้ายก็ได้ไปฝั่งขวาก็ได้ฮะให้มันกระโดดถอยหลังฮะไปหาอีกตัวหนึ่งเมื่อเพื่อนหายตัวนึงได้แล้วฮะก็ตีไปที่ตัวตัวปืนเป็นหลักเลยฮะส่วนเหมือนเดิมฮะเจ้าคนเจ้าเจ๊คนอื่นเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามารวมเราตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนมีตัวรวบฮะอย่างเช่นซูโคสหรือว่าตัวรวบตัวอื่นก็ได้ฮะรวบเข้ามาหน่อยนึงมันก็จะรวมมอนตรงนี้ได้แล้วนะฮะอันนี้เนี่ยเวลาค่อนข้างเยอะใช้เวลาได้อย่างเต็มที่เลยฮะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะฮะในส่วนของห้องด้านล่างนะฮะเราก็เจอกับแก๊งฟาทุยเหมือนเดิมเลยตรงนี้ผมให้เน้นไปที่ตีเจ้าอ้วนปืนน้ำนะฮะหนึ่งเลยมันฮิวได้ฮะสองเลยคือมันจะยืนเฉยๆฮะอีกสองตัวเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามารวมเป็นสามตัวเองฮะตรงนี้ก็ไม่ยากเลยฮะรีบฆ่ามันให้เสร็จฮะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเกิดฟาทุยออกมาเพียบเลยฮะแล้วก็จะมีเจ้าเจกระจกตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะผมให้โฟกัสตีไปที่เจกระจกนะฮะส่วนคนคนอื่นคนถือควานสองตัวเนี่ยเดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาหาเราฮะเราก็พยายามเน้นที่เจกระจกเนาะเหมือนเดิมเลยเวลาห้องนี้เนี่ยเขาให้เวลามาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆก็ค่อยๆเล่นค่อยๆตีไปเรื่อยๆได้เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับในห้องที่สามนะฮะก็จะเจอกันเป็นจำนวนคนเยอะอีกแล้วฮะผมจะบอกว่าใครที่มีตัวละครตัวรวบเนี่ยค่อนข้างสบายมากนะคือมันจะรวบลงมาทีเดียวจบเลยฮะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะเพื่อนๆก็อัด damage ตีไปเรื่อยฮะพอผ่าน wave แรกไปเนี่ย wave ที่สองฮะมันจะมีซามูไรโผล่ขึ้นมาสองตัวนะฮะซึ่งผมแนะนำว่าพยายามฆ่าซามูไรตัวนี้ให้ตายพร้อมกันเนาะถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยฆ่าตายไม่พร้อมกันฮะอีกตัวหนึ่งมันจะฮิวเลือดขึ้นมาซึ่งเพื่อนเนี่ยต้องเสียเวลาฆ่ามันอีกเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องสนใจคนฮะคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันตายเองแน่นอนนะซามูไรสองตัวโฟกัสเลยฮะต้องฆ่ามันตายให้ได้พร้อมกันนั่นเองเนาะ พอผ่านทางด้านห้องบนมาแล้วนะฮะห้องล่างเนี่ยเราจะเจอกับเจ้าไก่ฮะซึ่งไก่เนี่ยผมได้ทำไกด์การต่อสู้ของตัวละครตัวนี้เนี่ยไว้แล้วฮะก็สู้แบบเดิมเลยฮะเน้นตัวละครไฟฟ้าหนึ่งเลยฮะไฟฟ้าเนี่ยทำให้มันนอน stun ได้สองคือไฟฟ้าณปัจจุบันตอนนี้มันเพิ่ม damage อยู่ในชั้นนี้นะฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครมีตัวไฟฟ้าก็เอามาเถอะฮะตัวด้วยนะเพิ่ม damage ด้วยอันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่มีตัวไฟฟ้าใช้ตัวละครอื่นได้หมดเลยอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วเนาะสำหรับบอสตัวนี้ฮะแถมอยู่ชั้นที่สิบเอ็ดเนี่ยมันไม่ค่อยอึดเหมือนชั้นสิบสองเหมือนคราวที่แล้วอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับในชั้นต่อมานะฮะเราจะมาดูกันที่ชั้นสิบสองกันบ้างสำหรับชั้นนี้ฮะจะไม่ได้มี buff อะไรเป็นพิเศษเลยเนาะเรามาดูที่ห้องแรกฮะห้องแรกครึ่งบนเนี่ยจะเจอเป็นแก๊งคนกับซามูไรเหมือนเดิมเลยฮะมอนจะเยอะมากๆใครมีรวบจะสบายฮะส่วนครึ่งล่างจะเจอกับกลุ่มคนแล้วก็เป็น Rune Guard แบบใหม่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ห้องที่สองเนี่ยจะเป็นทางด้านของ Rune Guard ฮะกับมากูเกนคิเรียกได้ว่าคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะฮะห้องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแย่ฮะเหมือนเดิมเลยสี่ตัวนะฮะแล้วก็เป็นทางด้านของเจ้าอากอริทึมเป็นบอสตัวใหม่เนี่ยที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใน patch นี้ณปัจจุบันเลยฮะผมบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวนี้เลยฮะคือตัวปัญหาประจำ Abyss ครั้งนี้เลยก็ว่าได้ฮะหลายๆคนน่าจะติดเจ้าตัวนี้นะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ฮะเหมือนเดิมเลยผมจะมีภาพตอนที่ผมได้เข้าไปเล่นจริงๆด้วยนะฮะทางด้านตรงนี้ผมยังคงใช้เป็นทีมเดิมนะเน้นไปที่ตัวละครสี่ดาวทั้งหมดเลยฮะเป็นซูโคสเบนเนตเซียงหลิงแล้วก็เป็นไนนอตฮะชั้นแรกด้านบนเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษฮะใครมีตัวรวบก็จะสบายใครมีตัวรวบผมมองว่าก็ไม่เป็นไรนะยังไง monster เนี่ยมันวิ่งเข้ามากองหาเราอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้ฮะทางด้านตรงนี้ฮะให้เพื่อนโฟกัสหนึ่งอย่างเลยฮะต้องฆ่าซามูไรเกราะม่วงกับเกราะแดงนะฮะให้ตายพร้อมกันให้ได้ฮะถ้าเกิดว่าฆ่าไม่ได้มันจะเสียเวลามากๆเนาะก็ให้โฟกัสตรงนี้นะฮะพยายามฆ่าซามูไรสองตัวตายพร้อมกันให้ได้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อมาที่ชั้นล่างนะฮะเราเจอกับหุ่นยนต์ตัวใหม่ตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะฮะมันจะหายตัวแล้วก็ถ่วงเวลาเราค่อนข้างนานฮะผมแนะนำว่าควรจะเอาตัวละครธาตุไม้กับธาตุไฟฟ้ามานะฮะหรือไม่ก็ไฟฟ้าอย่างเดียวอันนี้ก็พอได้เหมือนกันนะเพราะตัวละครธาตุไฟฟ้าเนี่ยสามารถ stun มันได้ตอนที่มันหายตัวอยู่นะฮะถ้าเกิดเพื่อนมีธาตุไม้ด้วยเนี่ยเพื่อนๆสามารถ stun มันได้ทันทีเลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปตีของที่มันเรียกออกมาเนาะอันนี้ก็เป็นประมาณนี้ฮะเมื่อเราฆ่ามันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะโผล่คนขึ้นมาสองคนด้วยกันนะฮะผมให้โฟกัสไปที่ ผู้หญิงนักธนูฮะเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันจะหนีเราฮะมันจะถอยหลังถอยหลังหนีเราไปเรื่อยๆฮะทำให้เราเนี่ยแพ็คมอนค่อนข้างลำบากผมจึงนะว่าให้โฟกัสไปที่ตัวละครตัวนั้นฮะอีกตัวเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาหรือกระโดดเข้าใส่เราอยู่แล้วนะฮะพยายามโฟกัสไปที่เจธนูที่คอยหนีเราแล้วกันเนาะอันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรพิเศษแล้วนะฮะ แล้วก็สลับต่อมาในห้องที่สองฮะห้องนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรพิเศษฮะเราเจอกับลูนการ์ดสี่ตัวฮะผมแนะนำว่ากดกุญแจเสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆฮะวิ่งมาที่ด้านหลังฮะตัวด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเจ้าแมงกะพรุนเนาะพอวิ่งมาด้านหลังนะฮะอีกสองตัวเนี่ยมันจะวิ่งบีบเข้ามาทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถแพ็คมอนได้ง่ายขึ้นฮะตรงนี้ถ้าเกิดใครมีตัวแช่ก็แช่มอนทำ damage ไปใครไม่มีเนี่ยก็เอา damage ยัดได้เลยฮะ monster จะอยู่ค่อนข้างใกล้กันแล้วก็โดน damage แบบหมู่นั่นเองเนาะตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะฮะเมื่อเพื่อนจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะมาที่ห้องล่างห้องล่างเราเจอกับมากูเกนคิเจ้าเก่าเจ้าเดิมฮะตรงนี้เนี่ยไม่น่ามีอะไรแล้วก็ไม่น่าจะต้องไกลอะไรมากแล้วฮะมากูเกนคิเนี่ยก็น่าจะสู้กันเป็นอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็ตีไปเรื่อยฮะติดอย่างเดียวฮะมากูเกนคิเนี่ยถ้าเกิดว่าบางรอบนะฮะมัน dash ออกซ้ายบ่อยออกขวาบ่อยเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถรีห้องแบบใหม่ได้เลยเนาะเพราะว่าเราควบคุมการ dash ของมันเนี่ยค่อนข้างยากนะฮะเทคนิคคร่าวๆฮะมากูเกนคิเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนสู้นะฮะพยายามสู้ด้านหน้าของมากูเกนคิเข้าไว้นะฮะพอมัน dash เสร็จเนี่ยมันจะ dash ไปติดหลังห้องถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยวิ่งซ้ายทีวิ่งขวาทีวิ่งกลับหลังหันไปเนี่ยบางทีมัน dash ไปกลางห้องแล้วมันจะ dash ออกซ้ายออกขวารัวๆเลยฮะผมแนะนำว่าพยายามอยู่ด้านหน้ามันก่อนใน phase แรกนะฮะพอมันเปลี่ยน phase แล้วถ้าเกิดมัน dash ถอยหลังไปติดมุมแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อย dash ออกมาเลยอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆแล้วกันเนาะสำหรับการสู้มาโกเกนคินะฮะ แล้วก็สลับต่อมาฮะเป็นห้องที่สามห้องที่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาของใครหลายคนฮะครึ่งบนค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะฮะเจอแย้สี่ตัวแย้สี่ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยอึดเท่าคราวที่แล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนไม่ต้องเป็นห่วงฮะมันก็มาถึงเนี่ยมันจะโผล่ตรงหน้าเราเลยนะมันก็จะปล่อยทางด้านของเอ่อกระสุนนะฮะผมแนะนำว่าให้ดูให้ดีก่อนหลบให้ได้ก่อนนะฮะมิฉะนั้นแล้วเราจะโดนกิน ulti เนาะพอหลบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะวิ่งมาฮะสี่ตัวเข้าหาเราเราก็แพ็คมอนฮะใครมีแช่ก็แช่ไปใครไม่มีก็ยัด damage มันไปเรื่อยๆเลยฮะมันไม่ค่อยหนาอยู่แล้วค่าค่อนข้างง่ายนั่นเองเนาะปัญหาฮะมันอยู่ที่ทางด้านล่างฮะทางด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆจะเจอกับ monster ตัวใหม่นะฮะก็คือเจ้าหุ่นยนต์ที่เป็นร่างบอสฮะตรงนี้เนี่ยมันสู้ไม่ค่อยยากนะแต่มันจะมี skill กวนเราค่อนข้างเยอะนั่นก็คือการหายตัวฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยไม่ได้เอาตัวละครธาตุไม้กับตัวละครไฟฟ้ามานะฮะมันจะค่อนข้างลำบากมากเลยเพราะว่ามันจะหายตัวไปยาวๆเลยฮะแล้วก็จะทิ้งสิ่งก่อสร้างเอาไว้เนี่ยเราจะต้องตีสิ่งก่อสร้างนะฮะให้แตกก่อนพอแตกเสร็จแล้วเนี่ยสักพักนึงฮะมันถึงจะโผล่ออกมาเป็นร่างจริงนะฮะแล้วก็สู้ต่อแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยมีตัวละครไฟฟ้ากับธาตุไม้นะฮะแล้วทำ combo ปลุกเร้าใส่มันนะฮะมันจะลงมานอนแบบนี้เลยฮะมันจะเป็นต้องตีสิ่งก่อสร้างมันจะเป็นต้องรอฮะมันจะนอนแล้วก็ stun ค่อนข้างนานมากๆนะผมจึงนะว่าตัวละครตัวเนี้ยอย่างน้อยที่สุดเลยฮะเพื่อนๆต้องมีตัวไฟฟ้าหนึ่งตัวถึงจะ stun มันได้นะฮะถ้าเกิดมีไฟฟ้ากับไม้ด้วยเนี่ยเพื่อนๆจะตันได้ทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องตีสิ่งก่อสร้างนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยไม่ได้เอาอะไรมาเลยฮะเป็นธาตุไฟธาตุน้ำแข็งมาเลยถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ฮะเอาธาตุอื่นเนี่ยตีสิ่งก่อสร้าง ก็แตกเหมือนกันฮะ แต่ว่ามันจะไม่ stun มันจะมีช่วงเวลาประมาณสัก ห้า วิเนี่ยที่มันหายตัวอยู่เฉยๆฮะ เราจะเสียเวลามากๆเนาะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ฮะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากฮะ พยายามหาตัวมาให้เจอตอนมาหายตัวนะฮะ แล้วก็ใส่ธาตุไฟฟ้า ใส่ธาตุไม้ฮะ นี่ฮะ มันก็จะนอนลงมาแบบนี้เลย ซึ่งค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็ทำอะไรต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ฮะสำหรับการสู้บอสเจ้าตัวนี้ฮะ ก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วนะฮะ โอเคครับผมนะก็จบเนาะสำหรับการไกด์แนะนำ Abyss ใน patch นี้ฮะ สามจุดหนึ่ง ฮะ เรามาดูสรุปช่วงท้ายกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะสรุปคร่าวๆเลยฮะ Abyss เนี่ยจะมีการปรับอยู่ที่ สอง ห้องด้วยกันฮะ ชั้นที่ สิบเอ็ด เนี่ยผมมองว่าไม่มีอะไรยากเท่าไหร่นะ มันมี buff ค่อนข้างเยอะ แล้วมอนก็ไม่ได้อึดมาก แล้วก็ไม่ได้ยากมากด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครไม่ไหวจริงๆ พยายามเน้นตัวละครไฟฟ้าจะได้บวก damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็ชั้นที่ สิบสอง เนี่ยค่อนข้างเป็นปัญหาเลยฮะ แล้วก็วงเล็บโดยเฉพาะ monster ตัวใหม่ไอ้เจ้าอัลกอริทึมฮะ ไอ้เจ้าอัลกอริทึมฮะ ไม่ว่าจะเป็นบอสหรือว่าลูกน้องธรรมดาเนี่ย มันมีความสามารถในการหายตัวเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยใช้ตัวไฟฟ้าหนึ่งตัวนะฮะ เพื่อนๆต้องตีสิ่งปลูกสร้างให้พังก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่ไฟฟ้าซ้ำมันถึงจะ stun นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีธาตุไม้เข้าไปด้วย ถ้าเกิดมันหายตัวเสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้สองธาตุนี้ฮะทำ combo ปลุกเร้า stun มันได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็เสียเวลามากฮะ ผมแนะนำว่าควรจะมีไฟฟ้าอย่างน้อยหนึ่งตัวนะฮะ เอาไป stun มันเนาะ อันนี้ก็เป็นไกด์คร่าวๆประมาณนี้ฮะ โดยรวมห้องอื่นเนี่ยไม่ได้มีอะไรนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยจัดการเจ้า monster พวกนี้ได้ รู้วิธีจัดการฮะ ผมมองว่าก็เพียงพอแล้วกับการจบ Abyss ดาวครบนะฮะ ซึ่งตัวละครที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นตัวละครสี่ดาวเนาะ บางตัวอัพเยอะ บางตัวก็เวลแค่เจ็ดสิบ บางตัวก็เวลแปดสิบฮะ โดยรวมแล้วผมมองว่า damage เนี่ยก็ใช้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ เพื่อนๆที่ปั้นตัวละครมาปั้นทีมมาดีๆเนี่ยสักสองทีมผมมองว่าน่าจะจบครบได้อย่างแน่นอนนะฮะ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ฮะ แล้วก็เหมือนเดิมเลย ใครมีคำถามอะไรสงสัยนะฮะ คอมเมนต์มาได้ที่ล่างคลิปนี้ แล้วก็สำหรับใครฮะมีทีมดีมีไกด์ดีหรือว่ามีเทคนิคอะไรนะฮะ ก็มาแนะนำเพื่อนๆกันได้ข้างล่างคลิปนี้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้ฮะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมนะฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย